กินหยังลูก หืม อะไรอะหยัง มากินยำบักม่วงเนี่ย สิกินนำอยู่ติ หืม กินนำอยู่ติ อุ้ย น่ะ <laughs> กินก็ต้องให้แม่ดูดให้เด้ มันเผ็ด เอาให้พี่ครูนำ ให้พี่ครูก่อนลูก ให้พี่ครู พี่ครูก็กินบักม่วงคือกัน ให้พี่ครูก่อน เอาพี่ครูเอา เผ็ดบ่บัดนี้ เผ็ดบ่ เฮ้ย เออ มึง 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 พอแล้ว พอแล้ว มึง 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 พอแล้ว พอแล้ว มันสิขี้แตก มันสิขี้แตก บ่ มึงเกาะมือไว้ดู มึงเกาะมือแม่ไว้ดู พอแล้ว พอแล้วลูก พี่ภูก็สิกิน พอพี่ครูเด้บัดนี้ พี่ภูพอแล้ว พาน้องพอลูก มันสิขี้แตกลูก ยำบักม่วงเด้นี่ มันบ่แม่นข้าวต้ม <laughs> เว้ย อุ๊ย ตายลูก <laughs> มื่น มื่น พอแล้ว พอแล้ว ไป ไป แม่เซากินแล้ว ไป